สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับโอ๊ตการาดนะครับผมพระราม2นะครับก็วันนี้มาพบกับโอ๊ตนะครับผมก็วันนี้พอดีมีลูกค้านะครับมาสนใจล้อตัวนี้อยู่นะครับก็ไหนๆมาแล้วครับผมจัดโปรโมชั่นเลยแล้วกันนะครับ เผื่อให้ที่ลูกค้าที่มาดูนะครับผมอาจจะ แวะมาดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมบางทีราคาอาจจะไม่ได้เดี๋ยววันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อ Naya นะครับผมStyling VIP Car นะครับก็คือจะออกแบบมาเหมือนกับเซตคล้ายกับตัวของล้อแม็กลาย VIP นะครับก็คือจะเป็นลายคล้ายๆกับลายซี่เยอะๆนะครับแล้วก็จะเป็นแบบแม็กโครเมียม VIP Style นะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผมว่าเรามีเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ โอเคดูจากด้านล่างก่อนครับตัวนี้จะเป็นขอบ 20 นิ้วนะครับผมกว้าง 9.5 นะครับ เปิดแฟลชแล้วครับ ซูมนิดนึงครับผม โอเคครับผมขอบ 20 นิ้วกว้าง 9.5 offset 40 นะครับผมก็ตัวนี้จะพอดีซุ้มนะครับไม่ยื่นออกนอกซุ้ม แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็น Made in ไต้หวันล้อแท้เลยนะครับ Naya จริงๆต้องมาจาก Made in ไต้หวันนะครับผม เพราะว่าประเทศไทยไม่มีนะครับ Made ตัว Naya นะครับ Naya แท้เลยนะครับ ฝาทุกอย่างแท้หมดนะครับผมสีก็เป็นสีเดิมโรงงานนะครับดูสีได้เลยนะครับสีจะเป็นคล้ายๆกับ black chrome นะครับผมแบบนี้สวยๆเห็นกันหรือเปล่านะครับผมสเปคสวยๆกันเลย โอเคครับผมมาดูยางก่อนครับยางที่เราให้ก็จะเป็น 2 4 5 4 10 20 นะครับ เป็นยางค่อนข้างสภาพสวยเลยนะครับผมแบบนี้ โอ้นี่ตัวนี้ยางสวยมากนุ่มมากนะครับผม ก็ชุดนี้นะครับผมเราขอสงวนสิทธิ์ไว้นะครับ ราคาพิเศษโปรโมชั่นกันเลยนะครับผมปกตินะครับผม 55,000 ปกติ 50,000 กว่าบาทนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ขายนะครับเราจัดโปรโมชั่นชุดนี้อยู่แค่ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ4ล้อพร้อมยางนะครับสวยๆแบบนี้สามารถใส่กับพวก Alphard นะครับ Estima Innova ได้หมดเลย CHR ต่างๆหรือแม้จะเป็นพวก Camry นะครับผม Mazda 3 CX-5 ใส่ด้วยกันได้หมดเลยขอแค่เป็น5รู114สามารถใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะครับสำหรับล้อ Naya ตัวนี้นะครับก็ร้านเรามีบริการผ่อนชำระนะครับผมสูงสุดถึง10 เดือนเลยรับบัตรเครดิตทุกบัตรนะครับโอนก็ได้นะครับผมหรือว่าจะชำระเป็นเงินสดก็ได้หมดเลยเรายินดีนะครับบัตรเครดิตรับทุกบัตรผ่อนได้3 เดือน6 เดือน9 เดือน10 เดือนเลือกได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับล้อตัวนี้มีแค่ชุดเดียวเท่านั้นเองลูกค้าท่านไหนสนใจรีบติดต่อสอบถามเลยนะครับผมเพราะว่าถ้ามาช้าอดนะครับราคาแบบนี้ล้อแบบนี้ยาง made in เกาหลีเลยนะครับผมตัวนี้ สวยๆนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวโอ๊ตจะฝากล้อ Naya ตัวนี้เอาไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะมีล้อเดิมของพี่ก๊อฟนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นล้อแฟชั่นของโอ๊ตปิดท้ายนะครับผมโอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมล้อ Naya ขอบ 20 ตัวนี้นะครับสวัสดีครับ